สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับน้องป.1 นะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 5 ของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ในส่วนของสระที่เราเรียนมา เดี๋ยววันนี้จะมีมาเพิ่มอีกนะคะ ซึ่งถ้าการเรียนออนไลน์ไปสู่สัปดาห์ที่ 6 สัปดาห์ที่ 6 จะเป็นการทบทวนสระทั้งหมดที่เราเรียนมา เพราะฉะนั้นในส่วนของสัปดาห์ที่ 5 นี้ เราจะยังคงอยู่ในเรื่องสระ เพราะว่าสระที่เราเรียนแต่ละวันนะคะครูออยจะให้ความรู้ของสระนั้นๆ แล้วก็พาเด็กๆอ่านสะกดคำ อ่านคำแล้วก็อ่านประโยค และท้ายคลิปของแต่ละเรื่องแต่ละสระเด็กๆก็จะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะ ในส่วนสัปดาห์ที่ 1 กับสัปดาห์ที่ 2 แบบฝึกหัดเป็นใบงานใช่ไหมลูก แต่พอเป็นสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 มาเรื่อยๆ จะเป็นในเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เด็กๆจำกันได้หรือยังลูกว่าแบบฝึกหัดภาษาไทยของเราเป็นสีอะไรคะ เป็นสีอะไรลูก ด้านบนจะเป็นสีเขียว จะมีรูปเด็กผู้ชาย2คนแต่งกายด้วยชุดวรรณคดีใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูปสัตว์2อัน2ตัวอยู่ตรงนี้ เด็กๆไปดูให้ดีว่าสัตว์2ประเภทนี้คืออะไรเนาะ และสำคัญเลยเวลาเราจะรู้ว่าเป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยหรือไม่ เขาจะมีชื่ออยู่แล้วใช่ไหมลูก ชื่อวิชาตัวใหญ่ชัดเจนนะคะ ภาษาไทยแล้วก็เลข1ซึ่งเป็นของน้องป.1 เนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าครูออยจะให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไรนะคะ วันนี้จะเป็นสระประสม ซึ่งเกิดการผสมกันระหว่างสระเอกับสระอะ และเราเรียกเขาว่าสระเอ เด็กๆพร้อมจะรับความรู้ในเรื่องคำที่ผสมด้วยสระเอะหรือยังลูก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาดูตรงนี้ก่อน เป็นความรู้ในเรื่องสระเอะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 เลยสระเอะเป็นสระเสียงสั้น เด็กๆอยากจะรู้ว่าสั้นจริงไหม เด็กๆลองพูดว่าเอะสิลูก 1 2 3 เอะสั้นนะคะ เอะ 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 เพราะฉะนั้นสระเอะเป็นสระเสียงสั้น และข้อที่ 2 เด็กๆสังเกตให้ดีนะ ดูให้ดีว่าสระเอะประกอบไปด้วย 1 สระเอ ซึ่งสระเอเราเรียนผ่านมาแล้ว และเขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น นอกจากนี้สระเอะยังประกอบไปด้วยสระอะ ซึ่งสระอะเราจะเขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ และข้อที่ 3 สระเอะเมื่อมีตัวสะกด เราจะใช้รูปสระเอบวกกับไม้ไต่คูด้านบนพยัญชนะต้น เช่นคำว่าเด็ก เด็กๆสังเกตคำว่าเด็กลูกจะมีสระเอ มีดอเด็ก ตามด้วยตัวสะกดกอไก่ แล้วก็มีไม้ไต่คูบนพยัญชนะก็คือดอเด็กนะคะ โอเคไหม เอาใหม่อีกหนึ่งรอบสำหรับใครที่ยังงง ความรู้ในเรื่องสระเอะ เราแค่มองรูปของคำสระเอะเราก็รู้แล้วว่าต้องเกิดจากการผสมสระแน่นอน ซึ่งมีสระอะไรบ้างลูกจึงกลายเป็นสระเอะ จะมีสระเอกับสระอะ เด็กๆมาดูแต่ละข้อนะคะ ข้อที่ 1 สระเอะเป็นสระเสียงสั้น เอะ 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 เพราะฉะนั้นสระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ส่วนข้อที่ 2 เลย สระเอะประกอบไปด้วยสระเอ ซึ่งสระเอเราเขียนไว้ตรงไหนลูก สระเอเราจะเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้น และนอกจากนี้สระเอะยังประกอบไปด้วยสระอะ ซึ่งสระอะเราก็เรียนมาแล้ว และสระอะจะเขียนไว้ข้างหลังของพยัญชนะต้น และข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ต้องจำให้ดีเลย เพราะว่าเจอมากพบเจอมากในชีวิตประจำวันนะคะ สระเอะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปไปใช้สระเอ แล้วมีไม้ไต่คูด้านบนพยัญชนะต้น นอกจากคำว่าเด็กแล้วนะคะ ครูออยยกตัวอย่างคำว่าเล็ก จะมีสระเอ ลอลิง ตัวสะกดคือกอไก่ แล้วมีไม้ไต่คูบนพยัญชนะต้นก็คือลอลิง เพื่อให้นักเรียนนะมองเห็นภาพคำที่ประสมสระเอะ อาจจะเขียนแบบเอะตรงตัว หรือเอะเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูออยจะพาเด็กๆไปดู แต่ก่อนอื่นเด็กๆมาดูการเขียนสระเอะให้สวยงาม เราเรียนมาแล้วค่ะ เพราะว่าสระเอะเกิดจากเอบวกอะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพื้นฐานที่ดีในสระเอและสระอะ เด็กๆจะเขียนสระเอะได้สวยโดยอัตโนมัติ และนอกจากนี้ครูออยฝากในเรื่องของการเขียนไม้ไต่คูซึ่งไม้ไต่คูในภาษาไทยนะคะ เราจะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้น แต่ถ้าไม้ไต่คูไปอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะไม่เรียกไม้ไต่คูเราจะเรียกว่าตัวเลข8ไทยเนาะโอเคไหม เพราะฉะนั้นแยกแยะให้ออก และเวลาเขียนไม้ไต่คูเราไม่ได้เขียนเต็มบรรทัด เหมือนกับที่เราเขียนแสดงจำนวนนับที่เป็นคณิตศาสตร์นะโอเคไหม โอเคเนาะ เดี๋ยวเด็กๆกับครูออยนะคะมาอ่านคำสระเอะไปพร้อมๆกัน แต่อย่าลืมว่าต้องอ่านแบบสะกดคำนะลูกนะ เรามาเริ่มที่สไลด์นี้ก่อน ซึ่งคำที่ผสมด้วยสระเอะในสไลด์นี้จะเป็นสระเอะแล้วก็พยัญชนะเลย จะไม่มีวรรณยุกต์แล้วก็ไม่มีตัวสะกด เริ่มที่คำแรกนะคะ ก่อนจะอ่านเด็กๆสังเกตก่อน ถ้าเป็นสระเอะครูออยจะใช้สีฟ้า แต่ถ้าเป็นพยัญชนะครูออยจะใช้สีดำ เพราะฉะนั้นเริ่มที่คำแรกนะคะคำว่าเกะ เกิดจากหรือสะกดว่ากอเอ เกะ ถึงแม้ว่าเวลาเราอ่านสะกดคำพยัญชนะจะมาก่อน แต่ไม่ใช่ว่าการเขียนนักเรียนจะเขียนกอไก่สระเอ ออ่างสระอะ แล้วอ่านว่าเกะนะ มันไม่ใช่นะ จะต้องไปสอดคล้องในเรื่องของสระเอ ซึ่งสระเอเราเขียนไว้หน้าพยัญชนะต้น และสระอะเราเขียนไว้หลังพยัญชนะต้น เวลาเราอ่านสะกดคำถึงแม้เราจะบอกว่ากอเอ เกะ แต่เวลาเขียนเกะที่ถูกต้องจะเห็นว่าสระเออยู่ก่อน กอไก่พยัญชนะอยู่ตรงกลาง แล้วตามด้วยสระอะนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนถ้าให้เขียนตามคำบอก เด็กๆจะชอบเขียนจากการสะกดคำ บางครั้งครูออยให้เขียนคำว่าเป็ด นักเรียนก็จะปอปาสระเอดอเด็ก อันนั้นมันเป็นการอ่านแจกรูปคำหรือสะกดคำลูก แต่เวลาเขียนเป็นคำจริงๆ เราจะต้องมีสระเอก่อน มีปอปา มีดอเด็ก แล้วก็มีไม้ไต่คูบนปอปานะคะ นอกจากนี้คำที่สองคือ เป็นพยัญชนะที่เป็นปอปา เรามาสะกดพร้อมๆกันเลยลูก ปอ เอ เป ถัดมานะคะเป็นตอเต่า พร้อมกันค่ะ เสียงดังฟังชัดนะลูกนะ ตอ เอ เต เด็กๆคะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบทั้ง3คำเลย อ่านคำ อ่านสะกดว่าด้วยเนาะ โอเคไหม 1 2 3 เริ่มค่ะ เกะ สะกดว่า กอ เอ เกะ เปะ สะกดว่า ปอ เอ เปะ เตะ สะกดว่า ตอ เอ เตะ นะคะ เดี๋ยวไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ ซึ่งสไลด์นี้เนาะเกิดจากการที่สระเอะเขามีตัวสะกด สระอะนะคะจึงถูกลดรูปออกไป หรือเปลี่ยนรูปเพื่อให้มีไม้ไต่คูบนพยัญชนะต้น เด็กๆสังเกตคำแรก คำนี้อ่านว่าเค็มนะลูกนะสำหรับใครที่อ่านไม่ได้ และเด็กๆอยากจะรู้ว่าเกี่ยวข้องกับสระเอะอย่างไร ให้เด็กๆมาดูตรงสะกดว่า ซึ่งจะเขียนแจกรูปชัดเจน เด็กๆฟังครูออยให้ดีนะคะคำว่าเค็มสะกดว่า คอ เอะ มอ เค็ม ตรงตามข้อที่ 3 ที่บอกว่าสระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้ไต่คูซึ่งไม้ไต่คูจะเขียนไว้บนพยัญชนะต้น และนอกจากคำว่าเค็มครูออยมีตัวอย่างคือคำว่าเด็ด เราก็จะสะกดได้ว่า ดอ เอ ดอ เด็ด และเวลาเขียนก็จะมีไม้ไต่คูบนพยัญชนะต้นนะคะ ถัดมาคือคำว่าเกล็ด ซึ่งเกล็ดคำนี้นะลูกพยัญชนะต้นเขามี2ตัว เราก็จะสะกดได้ว่า กอ ลอ เอ ดอ เกล็ด และอย่าลืมว่าสระเอะเปลี่ยนจากสระอะเป็นไม้ไต่คูเพราะฉะนั้นกรณีที่พยัญชนะต้นมี2ตัว ไม้ไต่คูก็จะเขียนไว้บนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ โอเคไหม และนอกจากนี้ครูออยมีคำมาให้เด็กๆฝึกอ่านอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเลย ก่อนอื่นอย่าลืมว่าต้องสะกดคำนะคะ พร้อมนะ พร้อมนะคะ เราไม่จำเป็นต้องอ่านไม้ไต่คูด้านบน เพียงแค่เรารู้ว่าไม้ไต่คูมาได้ยังไง แต่ถ้าใครที่ลืม เดี๋ยวครูออยบอกก็แล้วกันว่า ถ้าเป็นสระเอะที่ไม่มีตัวสะกด จะเขียนในรูปของสระเอ พยัญชนะต้นแล้วก็ตามด้วยสระอะ แต่ถ้าเป็นสระเอะที่มีตัวสะกดนะคะ เราจะยังคงสระเอไว้เหมือนเดิม ตามด้วยพยัญชนะต้น ตามด้วยตัวสะกดของคำนั้นๆ ส่วนสระอะจะลดรูปหรือเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูซึ่งไม้ไต่คูจะเขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะต้นเนาะ โอเคไหม คำแรก หอเอะดอเห็ด ซึ่งคำว่าเห็ดเป็นสระเอะที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นสระอะหายไปกลายเป็นไม้ไต่คูบนพยัญชนะต้น ถัดมาคือคำว่ารถเข็น เห็นไหมลูกคำว่าเข็นชัดเจนเนาะ เพราะว่าเป็นสระเอะที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด ก็เลยลดรูปเปลี่ยนรูปสระอะกลายเป็นไม้ไต่คูนะคะ ถัดมาคือคำว่าดอกเข็ม แล้วก็เด็กเล็ก เด็กๆอ่าน4คำนี้อีกหนึ่งรอบค่ะ เห็ด รถเข็น ดอกเข็ม เด็กเล็ก ถัดมานะคะจะเริ่มเป็นคำที่มากขึ้นเนาะไม่ได้มีรูปมาประกอบแล้วด้วย เดี๋ยวเด็กๆนะคะ อ่านสะกดคำตามครูออยหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวครูออยจะพาเด็กๆอ่านเป็นคำอีกหนึ่งรอบนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะลูกนะคำที่หนึ่งอเอเอ คำที่สอง ตอเอเตะไม้ตีเตะ ลอเอเละทอเอเท เละเทะ ปอเอดอเป็ด ขอเอมอเข็ม บอเอดอเบ็ด ชอเอดอเช็ด ยอเอบอเย็บ จอเอดอเจ็ด หอลอเอกอเหล็ก คอเอมอเค็ม ตอเอมอเต็ม ขอเอดอเข็ด ผอเอดอเผ็ด มอเอดอเม็ด อเอดอเอ็ด ดอเอดอเด็ด จอเอบอเจ็บ กอเอบอเก็บ หอเอบอเห็บ ลอเอบอเล็บ ยอเอนอเย็น อเอ นอเอ็น เดี๋ยวเรานะคะจะมาอ่านเป็นคำแล้วนะ เด็กๆอ่านตามครูออยนะคะ หรือถ้าใครเนาะอ่านไม่ทันตั้งแต่สะกดคำ เด็กๆสามารถหยุดคลิปหรือแคปหน้าจอเอาไว้อ่านได้นะคะ หรือนอกจากนี้เด็กๆอาจจะไปอ่านในแบบฝึกหัดภาษาไทย ไปดูสารบัญในเรื่องต่างๆว่าสระเอะอยู่หน้าไหนก็ไปเปิดอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นมาอ่านเป็นคำกันเลยค่ะ อ่านตามครูออยนะคะ เอะ เตะ เละเทะ เป็ด เข็ม เบ็ด เช็ด เย็บ เจ็ด เหล็ก เค็ม เต็ม เข็ด เผ็ด เม็ด เอ็ด เด็ด เจ็บ เก็บ เห็บ เล็บ เย็น เอ็น เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็อ่านคำ สะกดมาก อ่านเก่งมาก อ่านบ่อยๆ กลายเป็นคนอ่านคล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคไปพร้อมๆกัน ซึ่งหลังจากที่อ่านประโยคแล้ว เดี๋ยวครูออยนะคะ จะแจ้งกับเด็กๆว่าแบบฝึกหัดวันนี้จะอยู่ที่หน้าไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวอธิบายแบบฝึกหัดไปด้วยเลยนะคะ มาเริ่มดู2ประโยคในสไลด์นี้ก่อน เด็กเล่นเตะฟุตบอล ซึ่งประโยคที่1จะเห็นว่ามีสระเอะอยู่ทั้งหมด2คำ โดยคำว่าเด็กจะเป็นสระเอะที่มีตัวสะกด แล้วสระอะหายไปกลายเป็นไม้ไต่คูส่วนคำว่าเตะเป็นพยัญชนะแล้วก็สระเอะเลยนะคะ ถัดมาประโยคที่2 เขาได้รับบาดเจ็บ เจ็บก็คือเป็นสระเอะที่มีตัวสะกดแล้วเปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่คูเพราะฉะนั้นในส่วนของ2ประโยคสไลด์นี้ เราจะพบเจอคำสระเอะอยู่3คำ คำที่1คือคำว่าเด็ก คำที่2คือคำว่าเตะ และคำที่3คือคำว่าเจ็บนะคะ ถัดมาอีก2ประโยค พวกเขาเล่นหมากเก็บ คืนวันเพ็ญดวงจันทร์จะเต็มดวง เราก็จะพบเจอในส่วนของคำที่ประสมด้วยสระเอะอยู่ทั้งหมด3คำอีกเช่นกัน ซึ่งจะมีคำว่าเก็บ คำว่าเพ็ญ แล้วก็คำว่าเต็มนะคะ และนอกจากนี้ครูออยยังมีอีก3ประโยคมาให้เด็กๆดู ซึ่งแต่ละประโยคไม่ได้มีรูปภาพไม่ได้มีรูปภาพมาให้ บางคนเห็นประโยคแบบนี้อ่านไม่ออกด้วยซ้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้ประโยคต่างๆเด็กๆตอบได้เพราะว่ามีรูปภาพมาให้ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้หลายคนยังอ่านไม่ออก หลายคนยังฝึกอ่านแล้วอ่านได้คำบางคำ 2-3 คำครูออยก็ถือว่าดีเพราะว่าเพื่อนเรารู้จักสะกด แต่บางคนไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรนะคะ เรามาดูที่ประโยคแรก เป็ดว่ายน้ำในคลอง ในส่วนประโยคแรกคำที่ประสมด้วยสระเอะคือคำว่าเป็ด ถัดมาประโยคที่2แม่ใช้เข็มเย็บผ้า ก็จะมีคำว่าเข็มกับคำว่าเย็บ ถัดมาประโยคที่3น้าเล็กยกของใส่รถเข็น เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆจะสังเกตว่า 3 ประโยคนี้นะคะ จะมีคำที่ประสมด้วยสระเอะอยู่ทั้งหมด 5 คำ มีคำว่าเป็ด คำว่าเข็ม คำว่าเย็บ คำว่าเล็ก แล้วก็คำว่าเข็น ซึ่ง 5 คำนี้เป็นคำพยัญชนะประสมสระเอะ แล้วมีตัวสะกด จึงเป็นเหตุให้สระอะในรูปของสระเอะ เปลี่ยนรูปกลายเป็นไม้ไต่คูนะคะ โอเคเนาะ ในส่วนของการอ่านสะกดคำอ่านคำอ่านประโยค ใครอ่านไม่ทันเด็กๆสามารถดูคลิปของครูออยย้อนหลัง แล้วไปฝึกอ่านได้ หรือใครนะคะอยากจะไปอ่านในเล่มแบบฝึกหัดของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานะคะสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกว่าเล่มไหนเนาะ เล่มนี้ค่ะลูก เล่มนี้นะ ของเด็กๆจะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งพอเด็กๆดูเจอแล้วเนาะ ก็ให้เด็กๆไปเปิดในหน้าที่ 112 ซึ่ง 112 จะมีเลข 1 เลข 1 แล้วก็เลข 2 เป็นตัวเลขไทย วันนี้นะคะในเรื่องของสระเอะสำหรับใครที่เอาแบบฝึกหัดมาตอนนี้เด็กๆสามารถเปิดไปพร้อมกับคุณครูออยเลยนะคะ แต่เด็กๆถ้าใครที่ยังไม่พร้อมจะไปหยิบแบบฝึกหัด เด็กๆดูครูออยก่อนแล้วค่อยไปดูในแบบฝึกหัดตัวเองก็ได้ ถ้านักเรียนเปิดตอนนี้หน้า 112 เด็กๆจะเจอการฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็การอ่านคำในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นคำที่ประสมด้วยสระเอะเพราะฉะนั้นการบ้านของกิจกรรมการเรียนออนไลน์วันนี้ หน้า 112 ให้เด็กๆไปฝึกอ่าน จากนั้นหน้า 113 เป็นการเขียนตามเส้นประเพื่อให้เด็กๆเขียนสระเอะซึ่งผสมด้วยสระเอกับสระอะให้สวยงาม จากนั้นข้างล่างนะคะให้เด็กๆดูรูปภาพ แล้วเด็กๆลองนึกว่าเราจะเอาพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกเอาตัวไหนไปเติมเพื่อให้ตรงกับรูปภาพ จากนั้นเด็กๆเปิดไปที่หน้า 114 จะมีประโยคให้เด็กๆอ่าน แล้วเด็กๆต้องขีดเส้นหรือ จะวงกลมก็ได้นะคะ แล้วก็นับคำสระเอะ จากนั้นเอาไปเติมใส่ในเห็บ เช่นข้อที่ 1 เด็กเล็กเดินเปะปะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเราจะเห็นว่ามีคำที่ประสมด้วยสระเอะอยู่ 3 คำ เราก็จะเอาเลข 3 ที่เป็นตัวเลขไทยไปใส่ในเห็บนะคะ แล้วก็ด้านล่างเติมคำที่ประสมด้วยสระเอะให้ตรงตามภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเด็กๆดูจริงๆ หน้า 112 จะเป็นในเรื่องของการอ่าน 113 จะเป็นการเติมพยัญชนะ ส่วน 114 จะเป็นการขีดเส้นใต้คำที่ประสมด้วยสระเอะ จากนั้นนับให้ครูออยว่าแต่ละข้อเด็กๆได้กี่คำ แล้วข้างล่างของหน้า 114 คือ เติมคำที่ประสมด้วยสระเอะเพื่อให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะลูก และครูออยเน้นคือหน้า 112 เพราะว่าเด็กๆจะได้ฝึกอ่าน ด้านบนเขาบอกอ่านสะกดคำ ด้านล่างเขาอ่านคำ แต่เด็กๆอาจจะสะกดคำทั้งล่างทั้งบนเลยก็ได้นะคะเนาะ ครูออยฝากด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะลูก สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ